สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ยังไม่ค่อยรู้จะเล่นอะไรดีนะ เพราะแบบเกมมันก็เซ็งๆนะ เพราะงั้นก็เลยเอา voiceless ครับ ขุด deck เดิมมาเล่นนะ ดูว่ามันจะสู้สมัยนี้ได้หรือเปล่านะ ตัวนี้เริ่มก่อนครับ แล้วมือนี่ค่อนข้างดีครับ ถ้าเจอ maliss เนี่ยมีหอมันก็พอได้นะ เพราะมันเป็น list ที่อัปเดตมาสู้กับ maliss แล้ว ก็ตัวนี้เริ่มก่อนครับ มีตัวเปิดครบๆนะ ตัวนี้เดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับ ก็ตามสูตรครับ ยิ่งเรามีเป็นอีหมวกแดงครับ ยังไงเราไปต่อได้แน่ๆนะ เรามี barrier ด้วย เพราะงั้นตรงนี้เล่นท่า safe ครับดีไวเนอร์ครับ โม โหอุซากินะ ก็ มีชีนิ้วก็จริงครับ แต่ว่าช่างมันนะ อุซากิก็ปล่อยไป ไม่สำคัญอยู่ละ ไอ้แล้วก็โม่ครับ เพราะว่ามันโม่ทีหลังนะ พออุซากิไม่ไอพอไอดีไวเนอร์ไม่อยู่ปุ๊บ มันก็โม่ไทอาร์ไปก็ไม่มีประโยชน์ครับ เพราะงั้นเราโม่ไปกระแปงขาวครับ กระแปงขาวปุ๊บ search มอพี่กรรมขึ้นมือเลย เป็นสเกลการเดียครับ แล้วก็ไปต่อครับ แปะเป็น barrier แล้วก็ barrier ครับ search นะเป็นซาฟิล่า ไอ้เราก็ run ต่อยาวๆครับฝั่งข้ามไม่น่าจะมีของละ โมเว่ครับ แล้วก็ search มอน ตัวนี้มีสเกลการเดียครับ เราก็ search เป็นมังกรขึ้นมือ แล้วก็เฟกของซาฟิล่าครับรีมูฟ พิธีกรรมเลย ใช้หมวกแดงนะ เดี๋ยวหมวกแดงก็ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ทีนี้เราก็จะ run combo ได้เหมือนเดิม เชนหนึ่งสกอร์การเดียครับ จะ search เป็นไอตัวมิชวาครับ แล้วก็อีหมวกแดงครับ สเปรย์ขึ้นมา อ่ะดีโซครับ run ยาวๆนะ อันนี้ไม่ได้เล่นนานมากๆนะ แทบจะลืมเหมือนกันนะ combo มันเล่นยังไงนะ เราก็ไปต่อครับ หมวกแดงนะ เอาเวทกับดักกระแปะข้างหลัง แปะเป็นเบสิกนะครับ เพราะเรามีเป็นไอโซโลวิชถ้าเกิดฝั่งข้ามเล่นมอนปุ๊บ เราก็ทีบิวหมวกแดงสเปรย์โซโลวิชแล้วก็อีหมวกแดงชุบขึ้นมา แล้วก็ search เอามาแปะเป็นเรเดียนนะ โดยเราไปต่อครับเป็นมิซาวะครับ ได้เฟกเลย search เวครับระเบิดตัวเอง วอลโซน แล้วก็แปะวอลโซนครับ เอาสามใบ ก็เป็นเหมือนเดิมครับ แดงขึ้นมือนะ เขียว move zone แล้วก็สีฟ้าลงหลุม แล้วก็เฟกแดงครับยัดเข้า deck เอาไดโนโดเมนมาแปะ ไม่แปะสิ search ขึ้นมือนะ ก็แปะไปเลย แล้วก็ไปต่อครับที่วอลโซนนะ วอลโซนก็ถ้าเกิดมีมิซาวะอยู่ใน extra deck ครับ ก็สามารถสั่งสเปรย์พวกแก๊งมันได้นะหนึ่งตัวจาก deck ครับหนึ่งตัวจาก move zone แล้วก็หนึ่งตัวจากหลุม เอซี่ต่อครับเป็นวาลูดัส แล้วก็เซตเป็นชีนิวนะเผื่อได้ใช้ครับ เสร็จปุ๊บเราก็ไปต่อที่เบสซิ่งครับ เก็บหนึ่งใบใน move zone ขึ้นมือ เก็บเป็นซาฟิล่านะ เอาไว้เล่นต่อตาหน้า เสร็จปุ๊บพันเลยครับ ได้ full board นะ ก็มี negate อะไรก็ได้ฮะ แล้วก็ negate อะไรก็ได้ ถ้าเกิดฝั่งข้ามเล่นการ์ดปุ๊บ ลงมอนน่ะ เราก็ลงสโลวิทไป negate สเปรย์มอนแต่ได้ด้วยทีหนึ่ง แต่ถ้าเปิดเป็น Into the Void นะ เป็นแบบพวก deck เล่นเวทมั้งเพราะตรงนี้มันไม่เดือดร้อนเลยหรอกครับ ปล่อยเขาจั่วไป โอ้กาตีนะ เอ็กโซเดียปะเนี่ย แต่ถ้าเกิดเป็นเอ็กโซเดียจริงๆปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเราใช้ อะไรก็ได้ครับ ตัดให้แบบมือเขาไม่ครบ5ก็จะชนะได้ง่ายๆแล้ว โอ้ชิคเก้นเกมด้วย นี่มัน เต็มสูบเลยวะเนี่ย ตรงนี้มือเขาจะน้อยกว่า5แล้วครับ เราใช้เป็นสกอร์ก็ได้ครับ ในเกมเลย อ๋อมีนี่ด้วยนะ Flashing Fire ครับ ก็ เล็งใช่ไหม เป็น Runick อะยังไงก็ไปดูให้ วาริลัสโดนเล็งครับ เราก็ถ้าเกิดเขาเป็น Runick เนี่ยคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เราใช้เป็นโซลวีครับ การเร่ง ไม่เป็นไรอยู่แล้ว ตอนนี้ของเราเยอะนะ มาแบบฟูฟู รีโซครับ กันในเกตระเบิดหมดเลย ถ้าเป็นไงคิดว่าไม่น่าใช่เอ็กโซเดียละเพราะมือ โอ้ทันเดอร์โบนะ ทันเดอร์โบยังดีนะวาลูดัสยัง negate ได้ครับ แล้วก็ negate เลย เอาไปต่อนะ เป็นเดทักชันครับ เดทักชันนี่อะไรนะ จิ้มหลังใช่ไหม อ่ะ ชี้1ใบครับทำลายทิ้งนะเขาระเบิด barrier ครับ ก็ไม่มีปัญหานะ เดี๋ยวยังไงเบสิกมันเก็บ barrier กลับมาได้อยู่แล้ว โห แล้วดูมันโม่ ดูมันรีมูฟเด ซาฟิล่า2แล้วก็ เวพีกรรมครับ แล้วเวพีกรรมเราอยู่ในหลุมอยู่แล้วใบหนึ่งครับ แปลว่าโหเล่นยากมากนะ ต้องใช้แบบเบซิ่งเก็บกลับมา อันนี้เก็บไปครับ แล้วก็โหหรือจะเชื่อนะ มือพี่มันถืออะไรนักหนาวะเนี่ย แบ็คโฮครับ ก็ช่วยไม่ได้นะ เวลามันจะโดนมันก็ต้องโดน ตึมหายหมดเลย แต่ไม่เป็นไรครับ เรามีเป็นเวพีกรรมครับ ถ้าเกิด monster ถ้าแสงพี่กรรมเราครับ ถูกทำลายด้วยเอฟเฟกต์การ์ดฝั่งข้ามนะ ก็รีมูฟมันใช่สเปรย์ได้ตัวหนึ่ง สเปรย์เป็นสเกลการ์เดียครับ แล้วก็เฟกอีบวกแดงนะ ก็เป็นบอร์ดเซตเดิมนะ ชุบขึ้นมา เอาเป็น barrier แปะครับ ก็เดี๋ยวส่วนเรเดียนเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ แปะเอาแปะไว้ก่อนนะ การเล็ง ตัวนี้เอฟเฟครับ Into the Void ก็จะ บังคับทิ้งหมดมือใช่เขา แต่ว่าเขามือศูนย์แล้วเพราะงั้นไม่มีปัญหา เข้าเธอดีกว่า จัว โอ้ พอมีตัวพวกนี้ปุ๊บมันก็ตีไม่ได้นะ เพราะเรา run combo ไปเซตหนึ่งแล้ว แต่ว่าถ้ามาครับ ตรงนี้ฝั่งข้ามมือหมดครับ ยังไงเราก็ได้เปรียบมากๆนะ ใช้เป็นเบสซิ่งครับ search เป็นเรเดียน แล้วก็เฟก ใช้เป็น barrier ครับ search เป็นเรเดียนนะครับ เสร็จปุ๊บก็ไปต่อที่เบสซิ่งเลย เก็บไว้พี่กลับนะ เพราะว่ามันไม่เหลือให้เล่นเลยไอ้ซาฟิล่านี่ก็ใช้ไม่ได้นะ แล้วก็เซตเป็นเรเดียนครับ แล้วก็ battle ตีเลย เสร็จปุ๊บผ่าน ฝั่งครับจบใบเดียวครับ ยังไงก็ไม่น่าจะไหวนะ โอ้จั่วเป็น Runick นะ Slumber ครับ แต่ฝั่งข้ามมีแค่ใบเดียวครับ เรา negate ฟรี negate ทิ้งไปเลย เดี๋ยวตอนนั้นเราก็ตีอัดแจ๊ะก็จบละ resolve อ่ะทีนี้ก็เรียบร้อยครับฝั่งข้ามมอบแล้ว แล้วก็ลุยเลย จั่วครับไม่สนใจครับ battle เลย อ่ะตีเข้าไป อ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับตาแรกครับ มาเจอแบบ deck ประหลาดๆนะ แต่ก็อย่างว่าครับ อันนี้ก็ค่อนข้างเลือกมานิดนึงครับ เพราะว่าถ้าเจอคนเล่น malice เนี่ย เขาจะไม่ค่อยสู้เท่าไหร่ครับ ถ้าเกิดแบบเริ่มหลังเนี่ยโอกาสที่จะได้เล่นมันน้อยมากๆเลยครับ แล้วพอถ้าเกิดเขาเริ่มก่อนเนี้ยแล้วเราไม่มีของมันก็ ไม่ได้เล่นอะไรเลยใช่ปะล่ะเพราะงั้นก็เอาเป็นอย่างนี้แหละนะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับตาแรกนะ เดี๋ยวไปดู lead deck ฝั่งข้ามครับว่าเขาจัดมาประหลาดแค่ไหนนะ อันนี้ก็เป็น lead deck ของ deck ฝั่งข้ามมาตะกี้ครับก็ ไม่แน่ใจนะ อันนี้อาจจะเป็นแบบเป็น Runick แบบดั้งเดิม แต่ว่าเวทมันไม่น่าจะพอแล้วป่ะที่แบบจะเน้นโม่ deck ฝั่งข้ามให้หมดเงี้ย เพราะว่ามันแทบไม่มีตัวสู้เลยนะ ไม่แน่ใจฮะว่ามันจะประมาณไหน หรือว่าจะเน้นแบบเคลียร์บอร์ดไปเรื่อยๆให้ ฝั่งข้ามท้อไปเองก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ก็ main deck ครับใบแรกเป็นอุซากิครับ3ใบ Black Hole Thunderbolt ก็ไม่แปลกใจนะมันจะโดนนะ ฮาปี้ครับ ปิดชีพด้วยมีบูโฮ แล้วก็กาบตีจั่วครับอีทูเดอะวอยวาเดลพีทไนบีมไนเนี่ยจิ้มหลังใบเซจะห้าม chain นะ แล้วก็เป็นไลท์นิ่งโอ้โห ใส่มาครบเลยเนี่ย ครบทุกใบใบเคลียร์บอร์ดนะ ชิคกี้เกมครับ3ใบ ไอ้นี่น่ารำคาญนะ แล้วก็ฟิล Runick ครับ Twin Twister Runick Tip Flashing Fire Destruction Freezing Curse Slumber Smiting Storm ครับ แล้วก็ Golden Droplet นะ แล้วก็ Dispel ครับ ก็ Runick มาค่อนข้างน่าเสียดายนะ มันแบบมันโดน limit ไปเยอะมากครับทำให้ของแทบไม่พอแล้วแบบแทบไม่พอเล่นจริงๆเลย ไอ้นี่เหลือหนึ่งนี่สาหัสมากนะ เอ็กตาก็เป็นพวก Runick ครับ เป็นฮูกินใช่ไหมมูมิน แล้วก็มีเจ้าหมาครับ แล้วก็ตัวลิงนู่นนี่นั่นนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับตาแรกนะ เดี๋ยวไปดูตาที่2ต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่2นะครับ ตอนนี้ก็วันนี้ทอยเลทชนะรัวๆนะ ตรงนี้เริ่มก่อนครับ มือแรกก็ พอได้นะ มีเป็นไทอาร์ตขึ้นมา มันก็ค่อนข้างไร้สาระนะ แต่ว่ามันก็กันอิมเปอร์กันอะไรได้แหละ ตรงนี้เริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับ ก็เป็น one card combo นะดีเวเดอร์ครับ ลงปุ๊บโม่หนึ่งใบ แต่ว่าไทอาร์ตขึ้นมือครับ เดี๋ยวเราโม่คนอื่น โม่เหมือนเดิมครับ เป็นกระแปงขาวนะ search มอนพี่กำ search เป็นมิสวาขึ้นมาครับ เพราะเดี๋ยวไอ้สกาวการเดียนยังไงมันได้อยู่ละ ไปต่อครับไทอาร์ตครับทีวิวหนึ่งตัว สเปย์ แล้วก็ดีไวเนอร์ครับ สเปย์หมวกแดงหมวกแดงเอาบาเรียแปะ แล้วก็บาเรียครับกดเทคเซิร์ช เป็นซาฟิล่า แล้วก็ซาฟิล่าครับ ทิ้งโมเว search มอน รีมูฟพิธีกรรมครับ ก็เล่นเหมือนเดิมนะยังดีนะเทียบค่อนข้าง คล่องนะ เพราะไม่เล่นนานมันก็พอจะจำอะไรได้บ้าง ไปต่อครับ chain หนึ่ง search ตรงนี้โดนนิเกะก็ช่างมันนะครับ เพราะว่ามิทว่ามันขึ้นมาละ search เป็นหมวกแดงครับ เอาไว้เล่นตาหน้า แล้วก็แปะมิทว่าครับ run เหมือนเดิมเลย full combo search เป็น War Zone แปะ War Zone ครับ3ตัว เอาเป็นแดงขึ้นมือครับ แล้วก็เขียว move zone นะ ฟ้าลงหลุม แล้วก็ไปต่อครับตรงนี้ effect War Zone ครับ ก็ เอาสเปรย์แค่หนึ่งตัวจาก deck ตรงนี้ลืมนะ run เร็วนิดนึงครับ ลืมยัดไอ้นี้เข้าไป แต่ว่าช่างมันครับ ไม่สำคัญนะ เอาเป็นพักว่าครับ แล้วก็เขียวกับฟ้า ไปต่อที่วาลูดัสครับ แล้วก็เขาเรียกทีหลังก็ได้นะ ไม่สำคัญอยู่แล้ว เป็นไคว่าครับ ยัดเข้า deck search เวทไดโนโดเมน ไปเลย อาทิตย์จะค่อนข้างสบายครับ เพราะว่า ไอเวทพวกเนี้ยครับ มันด้วยความที่มันมีเป็นแอนว่ามาใช่ป่ะทำให้แบบมันสามารถใช้เฟกได้ครับ เพราะว่าไอพวกนี้บอกว่า monster ริวกีครับ Pendulum หรือ monster level 10ครับ ที่เป็นไดโนเสาร์นะ ตรงนี้มาเป็น Pendulum ครับ พองั้นใช้ effect negate มอนได้อยู่แล้ว ตัวนี้เราก็จะจบแล้วครับ เราไปต่อไม่ได้นะ เราใช้เป็น Blessing ครับ เก็บขึ้นมือ เก็บเป็นซาฟิล่าครับ เอาไว้ตาหน้านะ แล้วก็เซตชีนิวครับ แล้วก็พาเลย ตรงนี้ มี negate 2ทีครับ อะไรก็ได้ negate มอน1ทีจากเอฟเฟกของไดโนโนเมนนะ แล้วก็มีเป็นทีนิ้วด้วย ส่วน hand trap ไม่มีครับ แต่ไม่สำคัญแล้ว เพราะบอร์ดเราค่อนข้างแน่น พาเลย ไม่หนึ่งครับ โอ้โมเวทนะ ไม่รู้ว่าจะโมอะไรครับ แต่ว่าเหมือนเดิมครับ เราเรียก control นะ อะไรที่ไม่เกี่ยวกับบอร์ดแล้วครับ ปล่อยไปก่อนเลย โอ้ เป็นนี่เนาะ อะไรวิซาร์ดอะ Tearlaments ป่ะ Tearlaments ตลอดไปนะ แต่ก็ตอนนี้ว่าเขาไม่ได้นะ เพราะเราก็เล่นแต่ voiceless เหมือนกันนะ รีโมเสิร์ใช่ไหม โอ้ไม่ใช่เนาะเป็นมานาเดียมนะ มานาเดียมก็ไม่เห็นนานมากๆนะ แต่เหมือนเห็นเขาคุยกันในกลุ่มป่ะที่แบบมีคนถามมาว่าถ้าเล่นมานาเดียมแบบครบทุกแก๊งเนี่ยมันจะเล่นได้หรือเปล่านะก็ค่อนข้างน่าสนใจครับ แต่ว่าตรงนี้เราน่าจะได้เปรียบประมาณหนึ่งมั้งเพราะว่าเขาน่าจะต้อง run เป็นส่วนๆไปนะ ตัวนี้แปะ field ครับ field บอกว่าถ้าเกิดการ์ดใบนี้ activate สามารถ search monster มานาเดียมหรือวิซาร์ดขึ้นมือได้ ออก search เป็นเรียมฮาร์ดครับ อ๋อนี่เนาะ Tearlaments นะ น่าจะแบบมาทุกตัวนะ ตัวนี้เป็นเรโนฮาร์ครับเรโนฮาร์ก็เหมือนเดิมครับค่อนข้างน่ารำคาญนะ เขาจะโม่ครับ เรามีแอนว่าครับที่มีเทคของไดโนโดเมนนะ ก็ยัดเข้าไปแล้วก็ negate effect มอนได้ เกเลย แล้วก็เรียมฮาร์ที่เขา search เมื่อกี้ครับ เรียมฮาร์ดก็ในช่วง main phase ครับ ถ้าการเป็นนี้อยู่บนมือ speed 2สามารถชี้มาดาเดียม monster หรือ monster ที่พลัง 1,500 2,001 ครับทำลายทิ้งนะ แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้เล็งเป้าครับ มันเป็น negate effect นะ เพราะงั้นทำลายไปก็ไม่เดือดร้อนอะไรอยู่แล้ว ตีเขาเลย แล้วก็เรียมฮาร์ครับจะได้ search ใช่ไหม เรียมฮาร์ถ้า normal หรือ special ครับ จะ search มาลาเดียมการ์ด1ใบขึ้นมือ ตรงนี้มี monster ถูกทำลายครับ มิซาวะครับ tribute เพื่อนมัน1ตัวครับ special ขึ้นมาได้ resolve เลยเป็นมิซาวะครับ แล้วก็เอฟเฟกนะระเบิดการ์ดบนบอร์ดเราครับ ได้ up to 2ใบนะ แล้วก็เอาเวทแก๊งมานะครับมาหงาย ตัวนี้แค่ใบเดียวก็พอครับ หงายเป็นวินวินครับ พอได้เข้าไป deck synchro ใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดมี monster ออกจากบอร์ดไปหลุมอ่ะมันจะไป move soul แทนหมดเลยครับ แล้วเขาจะรีของกลับมาไม่ได้นะ เธอไปใครเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ย โชว์มาลาเดียมใช่แล้วก็จั่ว2นะ แล้วก็โปร1ไปเลย โชว์เป็นมิกนะครับ แล้วก็จั่ว2นะ เอาไป1โปรโฮเด็ก แล้วก็ special ครับเป็นมิกนะ ตรงนี้วีซ่าซาฟอร์ครับ ก็ระเบิดการ์ด1ใบแค่ special ได้ ตรงนี้จะมีวาลูรัสครับ เดี๋ยวเรา negate ปุ๊บใช่แล้วเราก็ถอดอีกหนึ่งไส้ทำลาย field ทิ้งไปเลยนะ เพราะ field เหมือนจะน่ารำคาญ resolve เลยทีน่าจะเรียบร้อยดี โอ้ไอหมอนี่นี่มันมาจริงๆนะเนี่ยใส่มาครบทุกแก๊งเลยมั้งเนี่ย แต่ต้อง deck กี่ใบ อ๋อ deck 60เนาะ เป็น คาชาครับตรงนี้ฝั่งข้ามไปต่อครับที่สไลด์ดอนะสไลด์ดอก็ เหมือนเดิมครับ เวลามีคนใช้สไลด์ดอส่วนใหญ่จะปล่อยนะ ถ้าโดนก็ได้1ไฮค่ะ ถ้าเกิดไม่โดนก็ไม่เดือดร้อนเลยละ โอ้ดีนะเหมือนจะไม่โดน ตรงนี้เป็น ชิเลนครับ ก็มาครบนะ ครบแก๊ง เรียนกลับเข้าไป ก็ยังได้อยู่นะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาไป Tearlaments จริงๆเนี่ยเรายังมีชี้นิ้วคอยช่วยอยู่ แล้วก็มีเป็นสเกลการ์เดียที่ยังไม่ negate นะ แล้วก็เอฟเฟกของตัวนี้ Tearlaments คาชาครับ จริงๆจะชี้ทิ้งไปเลยก็ได้แต่ว่า มันไม่น่าจะส่งผลอะไรกับเรา เพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยชี้นิ้วไปชี้ไอ้พวกตัวที่เป็น Tearlaments น่าจะดีกว่านะ โหโม่2ใบครับ เป็นแบ็กโกครับ ไอ้นี่โคตรน่ารำคาญเลยนะ มันมีเทคที่แบบเปิดใช้ปุ๊บก็ประกาศชื่อใช่แล้วมอนแบบ negate effect อะไรของมันอะแล้วก็เทคที่2ครับ สามารถ เอาเทคเต็มเลยแล้วกันเดี๋ยวจะงงนะ มันบอกว่าเปิดใช้ปุ๊บเนี่ยประกาศชื่อมอน1ตัวครับ ทั้งสองฝ่ายไม่สามารถ special มอนชื่อนั้น ได้นอกจากชุบขึ้นมานะ แล้วก็เทคนี้สำคัญครับ ถ้ามันอยู่ในหลุมรีมูฟมัน แล้วก็ประกาศชื่อ monster 1ตัวครับ ใน turn นี้ทั้งสองฝ่ายห้าม Active Effect มอนชื่อนั้นครับ ซึ่ง ไอสเกลการ์เดียนโดนแน่ๆนะ ประกาศสเกลการ์เดียนครับก็ บังคับ negate ครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ negate พลังมันจะลดครับ เพราะงั้นก็ negate ไปเถอะ ยังไงเอฟเฟกก็โดน negate อยู่แล้ว ค่าเท่ากันนะ resolve เลย ฝั่งข้ามไปต่อครับ เป็นตีสุกตาครับก็ ไม่ได้เดือดร้อนเลยนะแต่ตรงนี้จริงๆลืมไปหน่อยนะเพราะว่า เราควรจะใช้เป็นเบสซิ่งใช่ไหมที่แบบไอลงเป็นมังกรไปตั้งแต่ตอนนู้นนะ เอฟเฟกก็จะชุบครับชุบจูเนอร์ จากหลุมได้ใช่ไหมแล้วก็เอฟเฟก negate นะ ตัวนี้ฝั่งข้ามมีมอนแล้วครับเราใช้เป็นเบสซิ่งครับสั่งพิกรรมเลยแล้วก็ตรงนี้ครับสำคัญนะถ้าเกิดเราแปะเป็นวินวินอยู่เนี้ยใน turn ฝั่งข้าม monster ทุกตัวครับที่ออกจากบอร์ดมันจะไป move zone แทนใช่ถ้าเกิดเราลงซูรวิทโดยการใช้หมวกแดงตัวเนี้ยมันจะไป move zone ครับแล้วมันจะไม่กลับมานะเพราะงั้นตรงนี้เรามีหมวกแดงที่เราเสริมเมื่อกี้ค่ะเราพิธีกรรมคู่นี้ลงไปง่ายๆนะ เราเป็นมังกรซูรวิท แล้วก็เหมือนเดิมครับหมวกแดงครับเหตุ monster พิธีกรรมสเปรย์ก็โดดมันขึ้นมาแล้วก็เอาเวทกระดาษมาแปะ1ใบ เอฟเฟกเลย แปะเป็นเรเดียนนะโอ้ full board นะ11ช่องนะใช้แบบคุ้มๆเบิ่มๆถ้าเกิดแบบฟิลไม่ระเบิดทิ้งเมื่อกี้ก็เต็มทุกช่องที่มีให้เล่นนะ โอ้ฝั่งข้ามไม่เกรงกลัวเลยนะครับเขา synchro ต่อนะครับเป็นอมิทลาครับก็ตัวนี้เรามีเป็นสุรวิทย์นะยกขึ้นมือ negate summon และรีมูฟทิ้ง ฝั่งข้ามเหลือมือเท่าไหร่3ใบใช่ไหมแต่ว่า negate เราใช้หมดแล้วนะเหลือแค่คีนิ้วใบเดียวตรงนี้ฝั่งข้ามใช้เป็น สุสานคนโง่นะ โม่เป็นฮันนิสนะครับ เอฟเฟกต์จากฟิวชั่นครับเราใช้ชี้นิ้วชี้ทิ้งไปเลยแต่ใจจบๆไป ทีนี้เรียบร้อยครับฝั่งข้ามมือมีแค่ชี้เลนตัวเดียวนะ ลงปุ๊บโม่3ใช่แล้วก็ไอ้ตัวนี้ มันเหลือ1นะโอกาสที่จะโม่เจอแบบแก๊งมันนี่แทบจะไม่มีเลยนะ โชว์ครับสเปรย์เนาะ ไอ้นี่ก็เหลือ1เหมือนกันปะ ดูหน่อยนะดูนี่เอานี่เหลือ2แต่ถ้าเกิดโม่เจอตัวเองก็ฟิวชั่นไม่ได้ปะ ไม่แน่ใจนะช่างมาแล้วกันโดนก็โดน โม่ไม่เจอเนาะ โม่เป็นพวกมานาเดียมครับเปียเลตนะแล้วตรงนี้ ไปต่อครับรีมูฟ2ตัวครับเรียกเป็นตัวฟิวชั่นนะชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วนานมากแล้ว อันนี้ ไอ้นี่มันจะ ชี้ monster อื่น1ตัวบนสนามครับระเบิดทิ้งได้นะแล้วก็จะ gain พลังครับตรงนี้ ถ้าแสงครับการเล็งทุกตัวนะเขาจะระเบิดได้แค่วาลูรัสครับและวาลูรัสมีเทคที่2ครับ ถ้าการ์ดใบนี้ ที่เอ็กซิลงมาครับถูกทำลายระเบิดการ์ดคืนได้ใบหนึ่งครับ เขาก็ระเบิดวาลูรัสครับตามสูตรนะ แล้วก็วาลูรัสครับระเบิดคืนเลยพลังใหญ่เท่าไหร่ช่างหัวมัน เรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะเวลาเจอกับ deck แบบประมาณนี้แบบมันยังสนุกกว่าเจอแบบพวก malice สมัยนี้นะ malice เดี๋ยวนี้แบบ เหมือนเข้าแต่ใจกันหมดเลยอะแบบว่าถ้าเกิดแบบไม่ได้เล่นหรือโดนขัดเยอะเขาก็ออกกันหมดเลยนะแบบมันไม่ได้เล่นแบบจนถึงอะไรในเธอแบบนี้เนาะก่อนว่าประมาณนี้ครับผมจะไปดู deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น deck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อตะกี้ครับก็เป็น ผมมาใส่มาครบจริงนะเนี่ยมีทั้ง Tearlaments ใช่แล้วก็เป็นคาชานะ แล้วก็มีใครกันดีไม่ใส่สแกโคมา ถ้าใส่สแกโคมานี่ครบเลยฟูๆนะ ไม่ได้เข้าไปแรกเป็นเฟเลตนะครับ เป็นมิก อันนี้เป็นทอริด ฮันนิส อ๋อนี่เป็นสแกโคใส่มาครบแก๊งนะ เหมือนแบบในเนื้อเรื่องเป๊ะๆอันนี้เป็นซีแม่ชิเลน2ครับเรโนฮาร์3เกลโดมูโดล่า เลมฮาร์ดอันนี้เป็นสัมสลาครับสตาร์ฟอร์ส แล้วก็เป็นแมกนามัสกับดูชเวิร์มเฟนเลียสแกโค เทเลเมนต์ ดูบิเลียน3ครับสุดท้ายโง่นะเสิร์ชนักรบอันนี้เป็นอาบังครับอานิโมเวทใช่ไหมตัดหญ้า อันนี้ก็เป็นสแลดดอนนะถ้าโดนเนี่ยโอ้โหคงจะหาน่าดูนะแต่ยังดีที่ตั้งเล่นมานี่โดนไปทีเดียวมากเมื่อตอนนู้นนานมากแล้วสกาโคอะไรวะครับเรเวนกิฟ อันนี้เป็นเวทจั่วเมื่อกี้ใช่ไหม อันนี้ก็เวทอะไรก็ไม่รู้ว่าเทคโคตรยาวนะ ฟิลของไอ้สแกโคฟิลคาชา ฟิลของมานาเดียม รีเกนสครีม ฮาร์ดบีดนะแต่ว่าไม่ใส่ฟิลออฟิลเซเลเมนต์โดนแบนไปแล้วอะจำไม่ได้เหมือนกันนะน่าจะโดนแบนไปแล้วนะ อันนี้เป็นกับดักของเซเลเมนต์กับดักสั่งความปะอันนี้ความมอนนะ แล้วก็อันนี้โหใส่มา3เลยนะ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้แบ็กโกดนู่นนี่นั่นนะเอ็กต้าก็เป็นพวกเทเลเมนต์ครับแล้วก็ซิงโคนะพอมาดาเดียเป็นซิงโคใช่ปะล่ะแล้วก็มอนลิงก์นู่นนี่นั่นด้วยก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะแต่ว่าช่วงนี้มันก็ไม่รู้จะเล่นอะไรนะแต่ในเกมมันก็ค่อนข้างเซ็งๆนะ แต่ว่ามาไอ้ malice เยอะมากๆใช่ถ้าเกิดไปแบบเราไปเล่น malice ด้วยเงี้ยโอ้โหมันยิ่งจะน่าเบื่อไปกันใหญ่นะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีครับว่าจะเล่นอะไรดีเนาะก่อนว่าประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ